ทาน FineDining แห่งแรกของหัวหินกันค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ Brisa Beach Bar and Restaurant โรงแรม Avani หัวหินนะคะ มื้อนี้พิเศษสุดๆ เพราะเราจะพาทุกคนมาดื่มด่ำและเพลิดเพลินไปกับมื้ออาหารค่ำสุดพิเศษในรูปแบบ Casual FineDining ที่รังสรรค์โดยเชฟกิฟเฮดเชฟผู้มากประสบการณ์และเคยทำงานในร้านอาหารระดับมิชลินสตาร์ในประเทศฝรั่งเศสมาแล้วด้วยค่ะ โดยอาหารแต่ละจานเนี่ยจะมาภายใต้คอนเซปต์ Minimal Waste Philosophy ซึ่งเชฟจะเน้นการใช้วัตถุดิบท้องถิ่นมารังสรรค์เป็นเมนูจานหรู แต่ว่าเข้าถึงง่ายรสชาติอร่อย อย่างกุ้งแชบ๊วยจานนี้ใช้กุ้งที่จับมาจากทะเลไม่ใช่กุ้งจากฟาร์มนะคะ เปลือกกุ้งจะถูกนำไปเคี่ยวเป็นน้ำสต๊อกเข้มข้น ส่วนหัวกุ้งก็จะนำไปทอดจนกรอบทานแล้วอร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะ ส่วนเมนูนี้คือปลาทูน่าทาท่าค่ะ ทานกับสาหร่ายที่ทอดมากรอบๆเนี้ยโอ้โห ดีมากๆทุกคน และนี่คือหมูดำภูพานค่ะ พันมาด้วยเบคอนเสิร์ฟพร้อมพริกเขียวทอด หมูคือนุ่มละมุนแบบสุด ยิ่งราดซอสลงไปเนี่ยเข้ากันมากๆเลย ส่วนในกระถางใบนี้คือ baby potato นะคะทุกคน เสิร์ฟมาน่ารักสุดๆค่ะ ส่วนจานนี้คือปลาเกยอบเสิร์ฟพร้อมกับผักกาดขาวและเห็ดต่างๆ เนื้อปลาสดหวานเป็นอีกจานที่เราชอบมากเลยค่ะ ส่วนของหวานจานนี้คือดาร์กช็อกโกแลตที่ทานกับไอศครีมมัลเบอร์รี่แล้วสดชื่นสุดๆค่ะ ปิดท้ายด้วยของหวานที่มีชื่อว่าเพชรบุรีโบนะคะ วัตถุดิบที่ใช้ไม่ว่าจะเป็นลูกตาล ใบเตย น้ำตาลโตนด ไอศครีมมะพร้าวสับปะรด คือมาจากจังหวัดเพชรบุรีทั้งหมดเลย หาทานได้ที่นี่ที่เดียวนะคะ ใครที่มาเที่ยวหัวหินอยากจะแนะนำให้มาลองที่นี่สักมื้อดูนะคะ รับรองว่าทริปหัวหินของคุณจะพิเศษมากขึ้นไปอีกแน่นอน